โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ ถอนเงินจากแอป buzzbreak หรือว่าแอปอ่านข่าว รูปแบบใหม่นะครับ จากกิจกรรมใหม่ของมันนั่นเองก็คือกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับ รับ ยี่สิบสอง บาทสำหรับการชวนเพื่อนแต่ละคนนะครับ ก็กดเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับผม มันบอกว่าเป็นกิจกรรมเชิญเพื่อนนะครับ เชิญเพื่อนหนึ่งคนจะได้รับเงิน ยี่สิบสอง บาทต่อคนนะครับ ซึ่งเงินรางวัลมีอยู่ สาม ประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งก็คือ หก บาท จะได้เงิน หก บาทก็ต่อเมื่อเพื่อนของเราที่ชวนนะครับ ได้กรอกรหัสคำเชิญของเรานั่นเอง และอ่านข่าว สาม ครั้งก็จะได้รับเงิน หก บาทนะครับ ซึ่งรหัสคำเชิญของเราอยู่ตรงไหนก็ อยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ตรงนี้เลยนั่นเองที่เขียนตัวอักษรสีฟ้าๆนะครับ รหัสคำเชิญของคุณคือ ตัวนี้เลยครับ และก็จะได้รับเงินอีก เจ็ด บาทนะครับ เมื่อเพื่อนของเรานะครับ ใช้งานแอป buzzbreak ติดต่อกัน สาม วัน และอ่านข่าว ห้า ข่าวต่อวันนะครับ ก็จะได้รับเงินเพิ่มอีก เจ็ด บาทนะครับ และรางวัลสุดท้ายนะครับก็คือ เก้า บาทนั่นเอง เมื่อเพื่อนของเราใช้งานแอป buzzbreak ติดต่อกัน สิบ วัน และอ่านข่าว ห้า ข่าวต่อวันนะครับ ก็จะได้รับเงินรางวัล เก้า บาทนั่นเอง จากเพื่อนที่เราชวนแต่ละคนนะครับ ซึ่งเงินรางวัล สาม รางวัลตัวนี้นะครับ ถ้าเอามาบวกกันก็จะได้รับ ยี่สิบสอง บาทนะครับ ต่อการเชิญเพื่อนหนึ่งคนนั่นเองครับผม เชิญเพื่อน ห้า คนก็จะได้รับเงิน หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ ซึ่งการถอนเงินนะครับ ก็จะถอนอยู่ที่ขั้นต่ำ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ เมื่อเราสะสมยอดเงินถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทแล้ว แล้วก็สามารถถอนเงินเข้าสู่บัญชี paypal หรือว่าบัญชี Trumoney wallet ได้เลยนะครับ สำหรับวิธีการถอนนะครับ ก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้เลยนะครับผม มันก็จะแสดงยอดเงินของเรานะครับ ว่าตอนนี้ยอดเงินของเรามีอยู่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งของผมมีอยู่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนนนั่นเอง สำหรับวิธีการถอนเงินจากแอป buzzbreak ตัวใหม่นี้นะครับ ก็กดคำว่าถอนตัวไปได้เลยนะครับ ซึ่งยอดเงินของเรามันก็จะแสดงโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่นั่นเอง ในการถอนเงินจากหน้านี้นะครับ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับผม เมื่อเราทำการสะสมยอดสะสมครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ก็สามารถถอนเงินเข้าสู่ Trumoney Wallet ได้เลยนะครับ หรือว่าจะถอนเข้าบัญชี paypal ก็ได้ครับผม ก็เดี๋ยวไปถอนเงินกันเลยนะครับ กดคำว่าถอนตัวครับ มันจะบอกว่าคุณสามารถถอนเงินสดออกได้ทันที เมื่อคุณมียอดเงินถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ มันบอกว่าโปรดส่งอีเมลไปที่อีเมลของ buzzbreak นะครับผม support at buzzbreak dot new นั่นเอง ก็คือวิธีการถอนเงินนะครับ ก็คือให้เขียนอีเมลไปบอกกับทางแอปนะครับว่า เราต้องการถอนเงินนะครับ เดี๋ยวก็ไปเริ่มต้นการถอนกันเลยนะครับ ก็ก่อนจะไปถอนเงินนะครับ ให้เราทำการแคปรูปภาพหน้าจอนี้ไปนะครับ หน้าจอตัวนี้นั่นเอง ก็กดแคปไปได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปที่แอปอีเมลของเรานะครับ เพื่อไปส่งจดหมายให้สู่แอป buzzbreak นั่นเอง เพื่อเป็นการถอนเงินนะครับ เข้าอีเมลของเรานะครับผม แล้วก็กดเครื่องหมายบวกที่อยู่ข้างล่างมุมขวามือนะครับ ตรงนี้นั่นเอง แล้วก็เขียนอีเมลตรงนี้นะครับ เขียนว่าเราต้องการถอนเงินจำนวนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดหรือว่าคำเขียนตรงนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เพื่อนๆสามารถก๊อปไปแล้วก็ทำการส่งได้นะครับผม โดยก๊อปไปแล้วนะครับ ให้ทำการเปลี่ยนโค้ดตรงนี้นะครับ เป็นโค้ดของเรานั่นเอง เปลี่ยนตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ด้วยครับ เป็นจำนวนเงินของเรานั่นเอง แล้วก็เปลี่ยนข้างล่างนะครับ ที่บัญชี True Money กับบัญชี paypal นะครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็นของเรานะครับ แล้วก็สามารถกดส่งมาได้เลยนะครับ แล้วก็เรื่องนะครับ ตรงนี้นั่นเองก็จะเขียนว่าให้เราทำการก๊อปตรงนี้ไปได้เลยนะครับผม คัดลอกครับผม แล้วก็กดไปที่เรื่องแล้วก็วางได้เลยนะครับ ส่วนถึงตรงนี้ก็คือให้เราทำการส่งไปที่แอป buzzbreak นะครับ ก็ให้เราทำการกดเข้าไปที่แอป buzzbreak นะครับ เพื่อไปเอาอีเมลของตัวแอปนั่นเอง จะได้ส่งจดหมายไปนะครับ คัดลอกมานะครับผม แล้วก็นำมาใส่ตรงนี้นะครับ กดวางไปได้เลยครับ เสร็จแล้ว หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการกดที่รูปคลิปข้างบนนะครับ ที่อยู่มุมขวาตรงนี้นั่นเอง แนบไฟล์นะครับ ภาษาไทยนั่นเอง กดเข้าไปเลือกไฟล์รูปภาพที่เราได้ทำการแคปเอาไว้นะครับ แล้วก็กดเลือกรูปภาพได้เลยนะครับ เมื่อเราทำการใส่รูปภาพเสร็จแล้วนะครับ รูปภาพของเราก็จะมาอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการกดคำว่าส่งมาได้เลยครับ ที่เป็นลูกศรไปทางขวานะครับ สีฟ้าๆมุมขวาบนนั่นเอง ตรงนี้นั่นเอง กดส่งมาได้เลยครับ เพื่อเป็นการถอนเงินนั่นเอง เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการส่งจดหมายไปแล้วนะครับ เพื่อเป็นการถอนเงินจากแอป buzzbreak นั่นเองครับผม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ผมมาอัปเดตแอป buzzbreak นะครับ อัปเดตสำหรับวิธีการถอนเงินรูปแบบใหม่นะครับผม และก็นอกจากนี้นะครับ ก็จะมีแอป YouPick ด้วยนะครับผม ใครที่ทำแอปพลิเคชันตัวนี้อยู่นะครับ YouPick นั่นเอง เป็นแอปพลิเคชันขายของออนไลน์นะครับ ที่เราสามารถเล่นภารกิจชิงเงินรางวัล ห้าร้อย บาทได้ทุกวันได้นะครับ ก็จะอยู่หน้าต่างนี้นั่นเอง ใครที่ทำแอปนี้อยู่แล้วก็ยังทำไม่เป็นนะครับ ตอนนี้ผมได้เปิดกลุ่ม Line ขึ้นมาแล้วนะครับ จะสอนวิธีแล้วก็สอนเทคนิคต่างๆ อยู่ในกลุ่มนั้นนะครับผมสำหรับการเข้าร่วมกลุ่ม Line นะครับ ให้เราทำการกดไปที่แอป YouPick ของเรานะครับ แล้วก็กดมาที่หน้า YouPicker ตรงนี้นะครับผม แล้วมันจะมีคำว่ากดเข้าร่วม Line กลุ่มนะครับ ตรงนี้นั่นเองที่สีเขียวๆนะครับ มันก็จะเด้งไปที่ Line กลุ่มของผมนะครับ ที่ผมได้ทำการสร้างไว้นั่นเอง ซึ่งในกลุ่มนั้นก็จะบอกทุกรายละเอียดนะครับ อย่างเช่นวิธีการถอนเงิน หรือว่าเทคนิคต่างๆในการหาเงิน หรือว่าวิธีการขายของออนไลน์จากแอปพลิเคชันนี้นะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่มไลน์นี้หมดเลยนะครับ ก็ฝากกลุ่มไลน์ของผมด้วยนะครับผม ก็สามารถเข้ามากันได้นะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่ม Line นี้นั่นเองครับผม ซึ่งรายละเอียดหรือว่าเทคนิคต่างๆ ก็จะอยู่ที่โน้ตของกลุ่มนะครับ โดยให้เราทำการกดไปที่ลูกกระดาษมุมขวาบนนะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะเจอกับโพสต์ต่างๆนะครับ ใครที่ติดปัญหาตรงไหนหรือว่ายังไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถมาอ่านในนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะมาแชทพิมพ์สอบถามในกลุ่มได้เลยนะครับ ซึ่งในโน้ตกลุ่มตัวนี้ก็มีวิธีหลายวิธีเลยนะครับ อย่างเช่น Dropship คืออะไร แล้วก็ Youpik คืออะไร แล้วก็คำถามที่พบบ่อยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนั่นเอง แล้วก็มีคลิปสอนวิธีการเพิ่มบัญชีธนาคาร เพิ่มสินค้าเข้าในแอปนะครับ แล้วก็วิธีแชร์สินค้าไปโลกโซเชียลเพื่อทำการขายนะครับ วิธีการเช็ครายได้ก็จะเป็นคลิป ก็จะเป็นคลิปวิดีโอหมดเลยนะครับ ก็สามารถเข้ามาศึกษากันได้นะครับสำหรับคนที่ทำ Youpik นะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันอีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันครับผม